เลนแบบเลนราคาราคาถูกแต่ดีไหม ถูกแต่ดี
มือสองก็ได้ ถึงขั้นมือสอง
ต้องขะถ้าแบบมีอะไรถึงจะดีนะ มีที่แบบเผื่อไว้ใช้งาน
เอ่อยี่แปดเจ็ดสิบแต่วายที่แปดเจ็ดสิบเหมือนอันนี้พี่แต่ว่ามันใช้อยู่กับเราไลฟ์สดไม่มีวายมากพี่
อืม
อืม
ลองดูผมก็ลง ออกไหม
หล่อนะเนี่ยร่างทองใกล้แล้ว
ไม่ออกหรอ
ทุกคนกดดัน ไหน
เข้ากันเลย
เบ่งกล้ามโชว์
ไม่ใช่อันอันนี้มีฟิลเตอร์อยู่เพื่อนๆ จอร์จอยู่จอร์จ ครับ แล้วก็กลับเข้ามาสู่รายการของเรานะครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับผม ทำไมครับ ไหนลองเปิดสิ หลอนจัด
เพิ่งเพิ่งรู้วันนี้เอยวันนี้ลีย่าเขาบอกเขามีไอพี่พี่น้องที่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะพี่น้องที่อยู่ที่สวีเดนแต่ว่าเป็นแบบพี่จากคุณแม่เดียวกันนะนะ
อ่าฮะ อืม
ชื่อแอนแอนนาเหมือนกัน ชื่อแอนนาแอนนาอืมเฮ้ยไอ้น้องลีย่าก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ว้าว
แอนนาชื่อเหมือนพี่ที่ที่พี่เล็กชอบอยู่ไอ้ ไอ้ เป็นเด็กเป็นเด็กที่แบบคิดเลยเลยเลยพูดตลกดี
ไม่รู้ไม่เกี่ยวแล้วอันเนี้ย
อืม เรื่องเรา ยังไม่หล่อยังไม่หล่อผมจะเอาจริงไปมาเริ่มชินผมดำเลยเว้ย
ไม่แต่มันไม่ดำเท่ารอบแรกแล้ว
ไม่แต่ดูในนี้เลย
อ๋อ ทุกคนพี่แน็กหล่อยังคะ
ยังครับรอเอาฟิลเตอร์ออกปุ๊บหล่อเลย มันติดแบบกดคือกดไม่ติดใช่ไหมพี่แซม
<laughs>
ผมผมจะส่งวิดีโอที่ถ่ายไว้เนี่ยเอให้น้องลิโยฝึกเอเดินแบบเดินถ่ายใช่ป่ะ
อืม
ก็โอ้ตะเต็มไปหมดเลย น้องยังยังแบบว่าเด็กๆยังต้อง ต้องฝึกอีกนิดนึง แต่ว่าก็อีกนิดนึงก็คือพูดเก่งเลยอะ คลิปแรกแบบสบายๆก็จะยังพูดแบบไม่ไม่เก่งมากอะไรเงี้ย
อืม แววมาละ
เออแต่ว่าฝึกร้องเพลงไปด้วยเมื่อกี้ฝึกร้องเพลงเพิ่งไปส่งที่บ้านมาพี่หมี อืม คือคือไอ อ่านคอมเมนต์น่ะมันควรจะอยู่แบบอย่างนี้ มันตั้งอย่างนั้นแล้วเราก็นึกว่ากล้องจริงเลย
<laughs>
คือว่าเอ๊ะทำไมทำไมเหมือนกล้องจริง
รู้ป่ะเนี่ยอันนี้หนูเอามาจากที่สตูเนี่ย
ไอเนี่ยเหรอโอ้มีได้ใช้ด้วย
อืม หนูไม่เห็นใครใช้สักทีหนูเลยเอาไปใช้เลย
เออไม่มีอะไม่ไม่มีคนใช้ ของเยอะเกินไป
อืม
อืม
เขาถามว่าข้างคุณแน็กใครคะ ยายวรนาถค่ะ
อืม ยายวรนาถ เด็กไม่โกหกอะไรนะ <laughs> น้องน้องน่ารักน้องแบบชอบแบบน่ารักแต่เวลาพอ อ้าวสัญญาณหายก็มาฟังกันคือนี่ เอฟ ซี บ้านนอกบ้านนอกรายงานตัวสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ไม่ไม่อ่านคอมเมนต์นะเอฟ ซีต่างจังหวัดน่ารักน่ารักเยอะมี
อืม
เอฟ ซี ผมชอบอ่านหมดนะเวลา เอฟ ซี ที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คือ มาไม่ถึงไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือดีใจดีใจเจอกันขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
อืม
ไอไอตัวไอหน้าจอนี้ก็คือ เราก็เอาไว้แบบว่าประจำเลยใช่ไหมพี่ งี้มันควรเป็นตัวไหนที่แบบว่าตัวประจำเป็นตัวควรเป็นแค่ตัวตัวนู้นเพราะสเปคตัวไหนแรงกว่ากันอันใหม่ปะ
ใช่พี่หมายยังวะ
เนี่ยอันใหม่แล้วก็เอาไว้ตัดงานไว้อะไร
ที่ผมผมมา test พี่มันติดไหม
ครับ โต๊ะน่ารักดีไว้ไปยกโต๊ะยกอะไร
แต่ แต่ปวดที TikTok
ผมเนี่ย
อืม
ค้างเลย
อะไรนะพี่
มีเอฟ ซีจากออสเตรเลียด้วย
TikTok ค้างเลย กดอะไรไม่ได้เลยพี่ทำไม
มันเป็นเพราะคอมหรืออะไรอะพี่
ใช่ครับ
อ่าแปลว่าคอมกากกันดีนะ
มันก็เปิด TikTok ไลฟ์แล้วมัน ไม่เดินเลยพี่
อืม คอนหวันสวัสดีครับคนคอนหวัน
มี เอฟซีจากออสเตรเลีย
ใช่ครับเอฟซีเขาบอก เอฟ ซี บ้านนอกมีใช่ เอฟ ซี ต่างจังหวัดน่ารักหลายคน
นี่ไงสุรินทร์ก็มีเชียงใหม่
นี่ เชียงใหม่เชียงรายสวัสดีครับกล้องชัดสวยไม่ใช่เพื่อนกล้องเดิมนี่แหละ
อืม
กล้องใช้มาเป็นปีแล้วนี่แหละ แค่ว่าอุปกรณ์เราไม่ได้เปิดฟงเปิดไฟอะไรเฉย
เออ แล้วถ้าเปิดไฟมาก็น่าจะต้องชัดขึ้นปะ
น่าจะชัดแจ๋วเลยแต่ว่าคือด้วยเหมือนวันเนี้ย
เป็นภาพที่เปลี่ยนไป
พอ ไมค์ก็ไม่มีปัญหาแต่พอทำงานปุ๊บมีทุกที มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแปลกดี
อืม ไม่หรือตอนเราไลฟ์ขายของมันใช้ energy เยอะแล้วเสียงมันแตกเปล่า
ไม่หรอกเราก็เอามาตั้งช่วงพูดเลยมันก็จะได้ยินตลอดว่าแบบว่า
อืม
ว่าอะไรนะเสียงเป็นนู่นเป็นนี่ลำพูนสวัสดีครับลำพูน อุดรธานีบุรีรัมย์แม่ฮ่องสอนอู้มี เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยแล้วจะไปเจอให้ทั่วถึงอย่างไรเนี่ยก็ต้องแบบว่าไปจังหวัดหลักๆหลักๆเผื่อเพื่อนๆเดินทางมาหาวันแบบวันว่าง
ใช่
ไปไปแบบปีหนึ่งเที่ยวสักสี่ภาค
เออ
เออลพบุรีก็มาเชียงรายสวัสดีครับ
ทุกคนอัดไว้เลยนะ ไปด้วยได้ไหมคะ
ไปดิไปไป วันนี้ผมไป test รถตู้มาแล้วไปไป test รถตู้
<laughs> ตลกว่ะ
รถตู้ ขากลับสตาร์ทไม่ติดผมก็ว่าแล้วทำไมไม่ติดผมก็คิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะมันจะไม่ติดมันเป็นเพราะอะไรอ๋อเพราะไปเปลี่ยนกุญแจ
อืม อ่า
เดี๋ยวนี้มันมีมันมีการขโมยไงมันไม่ใช่ว่าใครขึ้นไปเหลากุญแจไปปั๊มมาแล้วไปเสียบแล้วสตาร์ทมันติด
อ
อะไรเงี้ยไอืเราก็ไอร้านกุญแจก็
ม
ไปทำวิธีไหนไม่รู้ข้างในมันน่าจะต้องมีวิธีทำอะไรอยู่กับไอไอไอชิปชงชิปอะไรข้างในมันอะ เราก็ใช้ทั้งอันเก่าอันใหม่สตาร์ทไม่ติดก็เลยแบบ เหงื่อโอ้โหอย่างร้อนเลยก็เดินกลับไปที่ร้านถามว่าพี่มันน่าจะเกี่ยวไหมเพราะว่ามันปกติรถไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยแบบกุญแจเขาก็ถอดแล้วก็กลับด้านนะของเขาหน้าใส่อะไรกลับด้านสักอย่างอ่ะอืม
อืม พี่ก้าก็เลยเกือบได้ออกไปแล้ว
พี่ก้าออกมาแล้วรีบโทรบอกก่อนบอกว่าพี่ก้าไม่ต้องรีบให้พี่ก้ารีบกลับไปก่อนงั้นเดี๋ยวพี่ก้ามารับ
หนูอะหามากตอนแรกอะหนูไลฟ์เล่นใช่ป่ะแล้วพอคนดูมันเยอะก็เลยคุยกับพี่คาว่าเดี๋ยวปักปากกาบ็อกเซอร์
อืม อืม
<laughs> แล้วมันปักไม่ได้เพราะบัญชีหนูอะไปเชื่อมเป็นบัญชีร้านค้าแทนเห็นปะชื่อมันเปลี่ยนไง
คืออะไรอ๋อ
จากแอมเบอร์เขาฟังเป็นแม่ค้าร้อยเอ็ดไปแล้วก็เลย
เออ แม่ค้าร้อยเอ็ด เออ แล้วคือนี่ต้องนั่งไลฟ์สิบชั่วโมงใช่ไหม
<laughs> ก็ยี่สิบห้า
ไม่หรอกคือจริงๆมันเวลาไลฟ์มันก็ชอบมามีปัญหาไอ้ตอนนี้แหละแล้วแล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้สายต่อที่ว่าต่อไอ้ไมค์เล็กได้คือมาเมื่อไหร่นะพี่
ประมาณยี่สิบห้านาทีแล้วก็ลง
น่าจะมาอาทิตย์หน้าครับ
อืมสั่งจากที่ไหนพี่
จีนมีที่จีนที่เดียวพี่หาไม่ได้เลยใช่ครับพัดลมด้วยพี่พร้อมกัน
จริงเหรอ พัดลมที่แบบมา
ต้องสั่ง พัดลมกล้องด้วยพี่
โอ้
พัดลมกล้องเกาหลี
ผมผมเนี่ยชอบดูใน TikTok อะไรนะที่ว่าเขาใช้กล้องชัดๆกันจะบอกว่ากล้องเราเนี่ยแพงกว่าเยอะเลยนะ กล้องเรานี่แพงก็ถือว่าแพงแพงอยู่อะใช้งานได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำงานจริงปุ๊บบางทีแบบมันด้วยหลายๆอย่าง
อืม
ไอ้ไอ้ไม้เนี่ยผมว่ามันคงเป็นเพราะเวลานั่นแหละเวลาแหกปากเกินหรืออะไรเงี้ยนะ
แล้วมันแตกแต่ถ้าคุยแบบนี้ไม่เป็นไร
ไม่แต่แต่ว่ามันมันชอบมีปัญหาแบบบางทีมันติดบ้างไม่ติดบ้างก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นที่อะไรเนาะ
หรือมันต้องมีไอตัวขนขน
อืมอืม
มากันมาเกี่ยวไหมคะ
ไม่หรอก ไอตัวซับเสียงนิดหน่อยไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวหรอกผมว่าจริงๆอ่ะไมค์อ่ะต้องมีแค่สองตัว
อืม
อ่า
ไอตัวเล็กพอไอตัวเล็กๆที่แบบว่าไอที่เราใช้นะเสียบแบบง่ายๆนะแล้วก็ให้คนข้างๆพูดเสียงดังเอา
อ่าชอบอ่ะ
เออ
เอฟ ซี จากดาวนาแม็กก็มา
เอฟ ซี จากชาอัน <laughs> มากันหมดแล้วสระบุรี เอฟ ซี
เออ
แสงแบบนี้หล่อมาก ผมว่าเฉยๆมากเลยเนี่ย
หล่อในความมืดเปล่าที่เขาจะบอก
อืม ความมืด ไม่ลอง test ไอ้ระบบ จอนู่นไปด้วยเลย
ได้ไหมคะหรือเราต่อ
มอน อันนี้
แต่อันนี้มันก็จอกลับปะ
มอนิเตอร์เหรอพี่
อ๋อจริงๆมันต้องเปิดผ่านโทรศัพท์นั่นเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เปิดผ่าน
อืม
มันต้องสกรีนขึ้นพี่
โทรศัพท์เสียบง่ายเลย
ไม่เป็นไรหรอก
หน้าตาแบ๊วมากสรุปมันเอาออกไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่พี่ยังค้างอยู่หน้าเดิมเลย
จริงเหรอคือถ้าเป็นคอมอื่นได้เลยฮะ
ใช่พี่
เราก็ดูดีไง
อืมไม่แต่ว่าถ้าถ้าเช็คสเปคคอมมันได้อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแรมพี่ ตอนเนี้ย
แปลกจังปกติเราเรายกตัวไหนมาทำนะครับ
ซีพี render ครับพี่ เดินออฟพี่
ปกติเรายกคอมตัวไหนมาทำนะ
ตัวไม่สามพี่
ตัวพี่สันอืมแต่ตัวนั้นตัวนั้นซื้อมาไว้นี่เลย ไว้ทำตัดต่อ แต่ว่าไม่ได้ใช้
อืมเขาบอกว่าพี่แน็กรวบผมหล่อมาก
อืมใช่ผมหล่อมาก
เราปฏิเสธได้นะบางที
อืม เออน่าพ่อเทพบุตรสุดหล่อขอบคุณครับอยากดูละครสั้นคุณธรรมเริ่มเมื่อไหร่ต้องรอถ้าไปแซถ้าไปแซมพร้อมถ่ายเมื่อไหร่เริ่มเลยละครคุณธรรมแนวตั้ง
อืม
อืม
เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี
เกี่ยวกับแบบ อะไรก็ได้เละเทะเละเทะ
เราจะเป็นละครคุณธรรมหรือละครไร้คุณธรรม
อืมละครไร้คุณธรรมอันนี้แสดงง่ายผมว่า
เออเอาเป็นละครไร้คุณธรรมดีกว่าดูสนุกดี
ใช่
พี่ตอบเตือนว่า ซี พี ยู พี่ต่ำไป
จริงดิ ซี พี ยู ต่ำไปงี้ต้อง ต้องไปซื้อคอมใหม่ ซี พี ยู ต่ำไป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เอาเอาคอมผมมาใช้ไง
เออ
แล้วเดี๋ยวเอานี้ไปใช้คอมผมแทน
เอออันนี้ไปใช้พวกไอ้
เออโอ้โหผมได้ยินซื้อคอมใหม่ผมเบอร์ทำไม
<laughs> เออ
พี่ทันถึงกัด
สลับได้สลับได้
พี่ทันถึงกับเดินกำหมัดมาเลยไม่ใช่
อืม หน้ายุง
อืม
วันนี้ไปกินข้าวที่แจ๊สมา
ค่ะกินอะไรคะ
ก็กิน ร้านอาหารญี่ปุ่น
อืม
ลียาก็ไปถึง
น้องเรียบอกไปกินซ้ำ
เออแซลมอนแซลมอน ตัวนิดเดียวก็กินนิดเดียวแต่สั่งซะเยอะเลย
อ้าว
<laughs> กินกันผมกินไม่หมดหนีออกมาเดินดูห่านก่อนเอ้ยดูนี่ก่อนไอห่านหงเป็ด
มีด้วยเหรอ
มีมีที่นู่นมีเป็ดมีห่านมีหง
อ่า
อืม ยูสปั่นเพียบกล้องชัดดีวันนี้ <laughs> กล้องเดิมกล้องเดิม
อืม จริงทุกคนทุกคนบอกบอกหมดเลย
กล้องเดิมกล้องเดิมครับ เดี๋ยวจะไปยึดโต๊ะไอ้ ที่ไอ้นี่อยู่สตูจะไปตำโต๊ะนั่งทำเพลง โต๊ะมันใหญ่ไป ไม่มีที่วาง
อืม ตอนนี้เรามีกี่สตูแล้วคะสตูทำเพลงอ่ะ
สิบ ตู้เต็มไปหมดเลยไม่ได้ใช้งานเดี๋ยวค่อยยกไปใช้
คือต้องสลับเข้าไปนั่งบ้าง
ใช่ต้องสลับแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเพลงไงตู้นี้ทำเพลงร็อกตู้นี้ทำเพลงป๊อปตู้นี้ทำเพลงน่ารัก
อ
เจ๊งทุกืเพลงแต่ไม่เป็นไรชอบ
ม
ไอ้แต่เพลงเนี้ยถ้าถ้ามีแววมาสุดก็ก็โยกดิค้าเนี่ย
เราทำด้วย passion อื
<laughs> ดูแบบมีเพื่อนๆน่ารักน่ารักแบบที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่
ม
เอฟ ซี พวกเราเลยแต่แบบว่ามีคนฟัง
ใช
น่ารัก่ดีก็ถ้าจริงๆวิธีทำตามหลักก็คืออาจต้องแบบหาวิธีแบบอะไรนะ โปรโมทมันหน่อยแต่ว่าเราแบบขี้เกียจ ก็ต้อง
ฝากเพื่อนๆโปรโมทแทนด้วยนะคะ
เออแย่มากก็คือต้องเดี๋ยวค่อยไปอัดอัดใหม่เพราะเพลงพวกนี้มันดังไม่ได้หรอกมันดังไม่ได้ช่วงแบบถ้ามันฟุกนะสมมุติว่ามันมีโอกาสมันจะไปอยู่ช่วงเทศกาลมากกว่า
ใช่หนูว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาอีกตอนสงกรานต์
อืม ออกแล้วเนี่ยหน้าแย่แล้วเนี่ย
หยง หน้าจอทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ฮะ พี่แจ็คคะ
โอเคมามา
พี่แจ็คครับ
โอเคครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ ใจคอไม่ดีเลย
อ๋อ พี่แจ็คคะตกใจเลย
นี่ออกไปแล้วครับ
อืม
นี่ออกแล้วออกแล้ว
อ้าวไม่มีใครชมเลยพอเอาไอ้
พอพอฟิลเตอร์ออกเหรออุ๊ยเอาผมปิดหน้าก่อนนะ
ฟิลเตอร์ออก
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์อ่ะทุกคนเปิดเลยก็โยกดีครับ
เฮ้ยได้อยู่ อืม ก็ สักปีนึงอ่ะอีกสิบปีเผื่อมีคนฟัง
ฟังมันทุกปีเลย หล่อหล่อมากค่ะ
อืมพี่ซันไอ้โต๊ะในส
วันนี้วัน April Fool Day ปะเนี่ย
ตู ยกมาไว้เนี่ยเผื่อได้ใช้
สู้ไหน
ไอ้โต๊ะที่พี่นั่งปกติอยู่อะ
อันนู้นเหรอ
ไม่ไม่ที่บ้านนู้น
อ๋อเอาดิเอาดิ
ได้เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวผมจะเขาจะยกไอ้แผ่นนั่นมา
ดีดีดี
นี่เขาบอกรอ meeting นะเนี่ย
รอรอ
ไม่มันคือเกะกะใช่ไหมยกออก
เดือนมกรานะ
คือเกะกะ
แต่ปีไหน ปีไหนไม่รู้
เอาเข้าลงรอบเลย ลงก่อนพี่
โอเค
มันเลยยี่ห้ามันเลยยี่ห้าปีแล้ว
ทุกคน เดี๋ยวขอลง ขอลงก่อนรอบนึงแล้วมาเจอกันใหม่ ตลกมาก สองพันคนตรงเนี้ย แป๊บแป๊บ
Sorry
แป๊บ
จะได้ตีตาม
ทุกคนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่สองคนหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยคน เดี๋ยวเพิ่งไปไหน เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ